มาดูพลังงานของคลิปนี้กันค่ะ พยานโลกจะส่งสารอะไรถึงเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของคลิปนี้คะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ค่ะ เปิดใจเปิดคำทำนายนะคะ ให้ระวังแล้วมีเรื่องรอคอยค่ะ มีเรื่องไม่มีสมาธิ โอ้ มีเรื่องเจริญก้าวหน้านะ ความพยายามเป็นผล เย่ โอ้โห วงจรชีวิต โอเคค่ะ นะ จะทำเป็นสั้นก็คือ สรุปโดยรวมว่าให้ให้ไม่ประมาทกับเพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วก็ รอคอยทุกเรื่องราวนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ตรงนี้มี มีพลังงานของอ้ออาจจะไม่มีสมาธิอยู่บ้าง เป็นไปได้อยู่แล้วนะอ่ามันก็ดี อ่าเบื่อวางจางคายก็ไปเดินจงกรมมั่งอะไรมั่งนะคะ แต่ว่าพยายามรู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมนะ ระวังเรื่องการไม่มีสมาธิในการทำงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามท่านบอกความพยายามเป็นผลเพื่อนๆเจริญก้าวหน้า แล้วเราเห็นถึงวงจรชีวิตใช่ไหม ก้าวหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องทางเรื่องทางโลก เรื่องทางโลกและเรื่องทางธรรม เรื่องทางธรรมเห็นไหมพพิจารณาพิจารณากายได้ เห็นเห็นว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเนาะ เกิดแก่เจ็บตายอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ มันมันไม่เที่ยงเกิดแล้ว ดับไปแก่เจ็บตายไปนะคะ มันไม่จีรังมันไม่ยั่งยืนเนาะมันก็ให้เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเจริญก้าวหน้าทางทางโลกทางธรรมค่ะ ดีใจด้วยนะคะ